เริ่มนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้เป็น ค่ะ อันนี้เป็นเคส1เดือนหลังแก้จมูกนะคะอันนี้เป็นก่อนแก้จมูกนะ คนไข้เคยเสริมจมูกด้วยซิลิโคนมาก่อน แต่จะเห็นว่าซิลิโคนเนี่ยเบี้ยวเอียงหลุดแกนมาทางด้านซ้ายนะคะ ขอดูมุมอื่นๆหน่อย เอาต่อเลย อันนี้ด้านข้างนะคะ ต่อเลย จมูกก็จะดูลันๆนิดนึง แหงนๆนิดนึงนะคะ ขอโทษค่ะ รูจมูกก็จะมีความไม่เท่ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็มี columella หดเข้าไป ค่ะ columella หดเข้าไป เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนี่ ได้ เดี๋ยวหมอเดินหันให้ดูนะ นี่ก็คือจะเป็นทรงจมูกที่ดูปลายจมูกมี projection มากขึ้นนะคะ สันจมูกก็จะเป็นทรง slope อันนี้ตรงปลายจมูกเนี่ยก็คือเราใช้การยืดปลายด้วยกระดูกอ่อนหูนะคะ แล้วก็สันจมูกเนี่ยเสริมด้วยเนื้อเยื่อเทียม Human ADM ก็จะดูว่าตอนนี้ไม่เห็นความเบี้ยวเอียง ไม่เห็นขอบของ สิ่งแปลกปลอมใดๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สิ่งแปลกปลอมนะ ก็จะดูเหมือนจมูกธรรมชาติเลยค่ะ เหมือนจมูกที่ไม่ได้เสริมมา แต่ว่าสวยมี slope ปลายพุ่ง เหมือนเกิดมาสวยเองเลยนะ
ชอบมากค่ะฝีมือคุณหมอคือคนถามกันเยอะมากว่าทำที่ไหนก็แนะนำที่นี่เลย
<laughs> <laughs> ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ดูดีขึ้นเลยเนาะ ไม่เบี้ยวแล้วนะ
ใช่ค่ะ happy มากตอนนี้คือแต่งหน้ามีความสุขมาก ค่ะ
ได้ เนี่ยค่ะเนี่ยหมอก็ชอบมากเลยเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย ปลายพุ่ง ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ